สวัสดีจ้ามาพ้อกับเกษตรยามค่ำเด้อจ้ามื้อนี้เฮาสิพาไปเฮ็ดเมนูน้ำเด้อจ้าจากน้ำเฮลบอยเด้อจ้า เฮาไปเบิ่งอุปกรณ์กันเลยเด้อจ้า เฮาก็เตรียมแก้วแล้วก็ช้อนไว้เด้อจ้าแล้วก็ บักนาวเด้อจ้าแล้วก็ เป็นนมข้นจืดเด้อจ้าแล้วก็นมโรงเรียนเด้อจ้าแล้วก็ตัวสำคัญก็คือน้ำเฮลบอยเลยเด้อจ้า เมนูแรกเด้อจ้าก็คือเป็น ชานมนั่นเองจ้า หรือว่านมชมพูเด้อจ้าเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้าว่าเมนูเฮ็ด เมนูนี้เด้อจ้าว่ามีอิหยังแหน่เด้อจ้าโอเคจ้า อันนี้เด้อจ้าก็คือน้ำแดงเฮลบอยเด้อจ้านี่ แล้วก็ นมข้นจืดเด้อจ้านี่ แล้วก็ แก้วแล้วก็ช้อนเด้อจ้า แล้วก็นมโรงเรียนจ้า โอเคจ้าเฮาไปเริ่มทำกันเลยเด้อจ้าโอเคจ้า ขั้นตอนแรกเด้อจ้าเฮาก็เทนมลงไปก่อนเด้อจ้านมโรงเรียนของเฮาเด้อจ้าก็คือ200มิลลิลิตรเด้อจ้านี่ แล้วเฮาก็เทนมลงไปเลยเด้อจ้า เฮาก็สิเอาแค่ครึ่งกล่องเด้อจ้าแล้วเฮาก็สิใส่น้ำแดงเฮลบอยเด้อจ้า เฮาลืมบอกเด้อจ้าถ้าเฮาใส่เป็นนมข้นจืดเด้อจ้ามันก็สิเป็นรสชาติมันเด้อจ้าแต่ถ้าใส่นมโรงเรียนเด้อจ้ามันก็สิเป็นรสชาติหวานนำแน่เด้อจ้ารสนมโรงเรียนมันก็สิเป็นหวานจืดเด้อจ้า ต่อไปเด้อจ้าเฮาก็สิใส่น้ำแดงเฮลบอยเด้อจ้าอย่าเฮาสิบอกเด้อจ้าว่าเฮาใส่จักช้อนเด้อจ้าจักสิแซ่บเด้อจ้า เฮาก็สิใส่ช้อนส่ำนี้เด้อจ้าเป็นช้อนกลางเด้อจ้า นี่ อันนี้ใส่ไปแล้ว1ช้อนเด้อจ้า อันนี้เฮาก็ต้องลองคนก่อนเด้อจ้า ของจริงมันเป็นสีชมพูเด้อจ้าแต่ในกล่องเป็นสีขาวอยู่เลยเด้อจ้าเฮาก็สิใส่เพิ่มไป1ช้อนเด้อจ้าเป็น2ช้อนแล้วเด้อจ้า โอเคจ้าเมนูนี้เด้อจ้าก็เสร็จลงไปแล้วเด้อจ้าก็คือใส่น้ำแดงเฮลบอยเด้อจ้า2ช้อนเด้อจ้าแล้วก็นมครึ่งกระป๋องเด้อจ้าก็คือ100มิลลิลิตรเด้อจ้า ส่วนนมข้นจืดเด้อจ้าเฮาก็บ่ได้ใส่เด้อจ้าเพราะว่าเฮาบ่ได้มักเป็นมันๆเด้อจ้าถ้าสำหรับผู้ใดที่มักกินมันเด้อจ้าเฮาก็ใส่นมข้นจืดได้เลยเด้อจ้า แต่ละเมนูเด้อจ้าเฮาก็สิใส่น้ำแข็งแบบนี้เด้อจ้า อันนี้เด้อจ้าก็สิเป็นเมนูที่2เด้อจ้าก็คือแดงมะนาวโซดาเด้อจ้าแต่ว่าโซดาเฮาบ่ได้ใส่เด้อจ้าก็คือเหลือแต่แดงมะนาวเด้อจ้า รสชาติของมันเด้อจ้ามันก็สิเป็นหวานๆเปรี้ยวๆเด้อจ้าก็สิสุดยอดมากๆเลยเด้อจ้า อุปกรณ์เด้อจ้าว่ามีหยังแหน่เฮาสิบอกเด้อจ้าก็คือเป็นน้ำแดงเฮลบอยเด้อจ้าตัวสำคัญแล้วก็มะนาวเด้อจ้า แล้วก็เป็นแก้วแล้วก็ช้อนเด้อจ้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำแข็งเด้อจ้า ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปตักน้ำแข็งก่อนเด้อจ้า เฮาก็ใส่น้ำแข็งมาแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปเด้อจ้า เฮาก็สิใส่เป็นน้ำแดงเฮลบอยก่อนเลยเด้อจ้า เฮาก็สิใส่ไปทั้งเบิด4ช้อนหรือ3ช้อนเด้อจ้า เฮาก็สิใส่น้ำแดงเฮลบอยเด้อจ้า เฮาก็สิใส่ช้อนพูนๆแบบนี้คือกันเด้อจ้า เฮาก็ใส่น้ำแดงเฮลบอยเสร็จแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปเด้อจ้า เฮาก็สิใส่บักนาวลงไปเลยเด้อจ้า เฮาก็สิเอานิ้วบีบแบบนี้เลยเด้อจ้า นี่ แบบนี้เลยเด้อจ้า ใส่จนกว่าเฮาสิพอใจรสชาติมันเด้อจ้า ถ้าเฮ็ดขายก็เอาแนวบีบดีๆเด้อจ้า แต่อันนี้เฮาเฮ็ดกินเด้อจ้า บ่ดราม่าเด้อจ้า นี่ ถ้าเฮาพอใจรสชาติแล้วเด้อจ้า เฮาก็ไปใส่น้ำเปล่าเด้อจ้า ใส่น้ำเปล่ามาแล้วเด้อจ้า มันก็สิเป็นแบบนี้เลยเด้อจ้า อันนี้ก็คือ2เมนูที่เฮาแนะนำให้ไปเฮ็ดกินเด้อจ้า ก็คือ มันแซ่บมากๆเลยเด้อจ้า แล้วมันก็มีประโยชน์นำเด้อจ้า โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้า ผู้ใดมักบ่มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า สูตรนี้เอาไปเฮ็ดตามได้เลยเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า